อดไปเลือกตั้งพ่อค้าเขียงหมูเมืองกาญจน์ ขับเก๋งตกคลองชลประทานนาน 4 วัน ญาติประสานนักประดาน้ำมูลนิธิ ลงงมค้นหาเจอกลายเป็นศพขึ้นอืดอยู่ภายในรถในคลองชล เบื้องต้นอาจซิ่งด้วยความเร็วจนเสียหลักตกลงไป วันที่ 11 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ร้อยตำรวจเอกภูรี เถียรประภากุล รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ว่านักประดาน้ำชุดสายธารของมูลนิธิได้รับการร้องขอจากญาติๆของนายไพฑูรย์ ขอสงวนนามสกุลอายุ 60 ปี อยู่บ้านเลขที่ 40 หมู่ที่ 6 ตำบลดอนชะเอม อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ผู้เสียชีวิตมีอาชีพขายหมู ได้หายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 2566 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา โดยบอกกับทางบ้านว่าจะไปทำธุระที่บ้านพี่ชาย แล้วขับรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าคันดังกล่าวออกไป บรรดาญาติได้ช่วยกันออกติดตามค้นหาตามเส้นทางถนนเลียบริมคลองชลประทาน และถนนสายระบบ จนไปพบภาพกล้องวงจรปิดพบว่ารถยนต์เก๋งแล่นผ่านร้านหมูกระทะตั้งอยู่บนถนนเลียบริมคลองชล แล้วหายไปญาติญาติจึงได้มาประสานที่มูลนิธิเพื่อขอกำลังนักประดาน้ำลงงมค้นหาอยู่นานประมาณ 3 ชั่วโมง จนกระทั่งไปพบรถยนต์เก๋งของนายไพฑูรย์จมอยู่ในน้ำ ส่วนตัวนายไพฑูรย์ได้เสียชีวิตอยู่ภายในรถเก๋งที่บริเวณภายในห้องโดยสารทางด้านหลัง หลังทราบเรื่องจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบเรื่อง จากนั้นจึงรีบเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลมการักษ์ให้มาร่วมชันสูตรพลิกศพพบว่าภายในห้องโดยสารด้านหลังของรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์เงินหมายเลขทะเบียนกไก่มม้า 6445 กาญจนบุรี พบร่างของนายไพฑูรย์นอนขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งทั่วไป เบื้องต้นจากการชันสูตรพลิกศพของแพทย์ไม่พบว่าตามร่างกายของผู้ตายมีบาดแผลหรือร่องรอยของการถูกทำร้าย แพทย์ลงความเห็นสาเหตุการตายเนื่องจากขาดอากาศหายใจ จึงมอบศพให้มูลนิธินำศพไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลเพื่อรอญาติมาติดต่อขอรับศพไปจัดการตามประเพณีทางศาสนา เบื้องต้นจากปากคำให้การของบรรดาญาติเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุที่นายไพฑูรย์ผู้ตายขับรถตกคลองชลประทานครั้งนี้คาดว่าน่าจะซิ่งด้วยความเร็วและเกิดจากการวูบหรือหักหลบสิ่งใดบางอย่างจนทำให้รถเสียหลักตกลงไปในคลองสำหรับการเสียชีวิตทางบรรดาญาติๆไม่มีใครติดใจสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตดังกล่าว